กับสวัสดีกันตอนเช้าๆครับวันหยุดครับวันนี้วันที่ สี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันนี้ผมบอกนอกพื้นที่นะครับพอดีอยู่ในพื้นที่ก็ <laughs> จริงๆบ่ต้องบอกก็ได้ดอกครับว่าบ่ได้หัวซ่าเจ้าปานใดดอกเนาะ อืมพอดีผมมี ประสบการณ์อย่างหนึ่งครับอยากจะบอกสู่พี่น้องฟัง อ่า ช่วงนี้นะครับรู้สึกว่า มิจฉาชีพนะครับมาแบบแปลกๆนะครับมาแปลกๆมาได้หลายรูปแบบ เมื่อ วันที่หนึ่งนะครับเมื่อวันที่หนึ่งที่ที่ผ่านมาเนาะ ผม ได้รับสายโทรศัพท์เขานะครับ เขามือถือผมนะครับเขาเบอร์มือถือผม เอ่อบอกว่า โทรจากกสทช.นะครับแจ้งว่า เอ่อเบอร์มือถือผม จะถูกระงับ ภายในสองชั่วโมง นะครับเนื่องจากทางกสทช.เอ่อกสทช.ตรวจสอบว่าเป็นเบอร์โทรศัพท์ที่ ใช้ ใช้ผิดกฎหมายกฎระเบียบ หรือว่าละเมิดลิขสิทธิ์อิหยังอย่างหนึ่งของของ ของ ของผู้ใดก็บ่รู้แต่เพียงแต่ว่ากสทช.กสทช.แจ้งมานะครับ จะเป็นเสียงผู้หญิงบอกนะจะเป็นเสียงผู้หญิงบอกมานะครับ บอกว่าให้ จะมีการระงับ นะครับเบอร์โทรศัพท์ผม นะครับแล้วก็ ในการระงับเบอร์โทรศัพท์นะครับจะใช้งานบ่ได้เลยภายในสองเอ่อ หลังจากนี้ประมาณสองชั่วโมงนะครับมันมันมันบอกว่ามันจะตัดโทรศัพท์ไปนะครับบ่ให้ใช้งานได้ โทรก็บ่ได้รับก็บ่ได้นะครับเล่น ไลน์ เล่น Facebook หรือว่าเอ่อ ใช้แอปพลิเคชันทางธนาคารนะครับโอนเงินรับเงินอิหยังบ่ได้เลยนะครับ มันบอกว่าภายในสองชั่วโมงนี้นะครับ ถ้า บ่แม่นถ้าคือหมายว่าให้ให้คุณเนี่ย กดไปหมายเลขเก้านะครับเพื่อที่จะทำการแก้ไขหรือว่าตรวจสอบข้อมูล นะครับมันบอกจั่งซี้ ผมก็ผมก็ ผมบ่เชื่อดอกแต่ว่าแต่แต่ว่าเพราะว่าเพราะว่าผม ผมคิดว่ามันมันบ่เป็นเรื่องจริงนะครับเพราะผมเห็นเบอร์โทรนี่ผมก็รู้แล้วนะครับว่าบ่แม่น คือมันเป็นเบอร์มือถือเขามานะครับเป็นเบอร์มือถือเขามา แล้วก็เป็นเสียงแม่หญิงนะครับแจ้งแบบที่ผมบอกว่าหั่นนะครับแจ้งว่าเบอร์โทรศัพท์ผมจะบ่สามารถใช้งานได้ภายในสองชั่วโมงนะครับ ถ้า อยากแก้ข้อมูลหรือว่าอย่างหนึ่งนะครับที่ทางกสทช.เขาแจ้งเข้ามานะครับว่าเบอร์โทรศัพท์ผิดนะครับ ให้กดเก้านะครับ ผมบ่กดครับผมนั่งฟังซื่อนะครับ มันก็เปิดโทรศัพท์ ก็เว้าย้ำไปความเก่านั่นล่ะนะครับ ความเก่า เว้าไปประมาณผมฟังประมาณสองนาทีนะครับ คือผมบ่ตอบเลยนะครับตอบผมก็บ่ตอบ ผมฟังซื่อ นะครับ สองนาทีนะครับตัดสายไปปึ๊บ ผม <laughs> ผมก็เลย เอาเบอร์โทรศัพท์ที่โทรออกมานั่นล่ะนะครับ ไปเสิร์ชหาเบิ่งครับ วิธีการหานะครับมัน อันนี้จำไว้ก็ดีนะครับว่า ถ้าเบอร์แปลกๆเข้ามาหรือว่าเบอร์ที่คนบ่รู้จักเข้ามาเราอยากรู้ว่าเป็นผู้ใดโทรหาเรานะครับ ปกติแล้วนะครับเบอร์โทรศัพท์ ช่วงปีหลังๆมานี่นะครับ เขาถ้าผู้ใดมีเบอร์โทรศัพท์นะครับส่วนมากจะใส่เบอร์โทรศัพท์ในการ สมัคร Facebook สมัคร ไลน์ นะครับ หรือว่า สมัครอิหยังต่างๆที่ที่ ที่มันเกี่ยวกับเบอร์ต้องใส่เบอร์โทรศัพท์นี่แหละนะครับส่วนมากเขาจะใส่เบอร์โทรศัพท์นะครับในการยืนยันตัวตนต่างๆนะครับ ผมใช้วิธีการนะครับ เอาเบอร์โทรศัพท์ นะครับไป หานะครับไปเสิร์ชหา ในช่อง หาเพื่อนที่ว่า อยู่ใน Facebook นะครับไปเสิร์ชหาในช่อง Facebook นะครับ หรือว่าแต่ว่าผมใส่เสิร์ชหาในช่อง Facebook เหมือนบ่เจอนะครับ ผมเอาไปเสิร์ชใน เพิ่มเพื่อนได้ไหมของ ไลน์ นะครับเจอครับ เป็นเบอร์ที่ โทรหาผมเนี่ยแหละนะครับ แล้วมี ชื่อว่า V นะครับตัว V แล้วก็ตัว E สองตัว นะครับ เป็น รูปที่ยืนอยู่ กับ ป้าย อย่างหนึ่งนะครับผมก็บ่มั่นใจว่าเป็นป้ายอยู่จังหวัดใดนะครับ ผม <laughs> ผมก็เลยส่งข้อความไปนะครับผมบอกว่า อ่าพอดีผมผมเป็นสมาชิกของกสทช.นะครับกสทช.เขาส่ง เรื่องการอบรมนะครับมาผมก็เลย เอาของกสทช.นะครับอัพ ส่งกลับคืนทางข้อความไปเบอร์มือถือเบอร์นั้นครับ แล้วก็บอกว่าถ้าว่างก็เชิญนะครับเขาร่วมประชุมนำกันผมว่า <laughs> ดัดหลังเลยนะครับ อ่ามิดจีมีนะครับบ่มีตอบมาเลยนะครับก็คือลักษณะจะเป็นที่ว่า
ล้างสะอาดแล้ว
น่าได้เด้อ
ล้างสะอาดแล้ว
<laughs> อ่าร้านน้อยมาอีกแล้ว
ตัวนี้ล้างสะอาดแล้ว
อืม อืมอืมอืม ที่นี่ก็เลย อ่า อยากบอกสู่พี่น้องฟังนี่แหละครับว่า อย่าไปเชื่อง่ายๆนะครับเอาขั้นแรกที่สุดเลยนะครับก็คือเบิ่งเบอร์ก่อนนะครับ
ปะไอศครีม
เบิ่งเบอร์ก่อนครับก่อนอื่น
อยากได้ไอศครีมเหรอ
หนูหนูหนูไม่เอาแต่เข้าไปข้างในก่อน เข้าไปข้างในก่อน อันแรกที่สุดนะครับก็คือเบิ่งเลยก่อนเบิ่งซะก่อนนะครับว่าเบอร์ที่โทรเข้ามานะครับส่วนมากแล้วนะครับถ้าเป็นหน่วยงานพวกแบบนี้นะครับบ่สิเป็นหน่วยงาน ราชการต่างๆนะครับตำรวจกรมหยังกองหยังก็แล้วแต่นะครับเขาสิบ่ใช้ เบอร์มือถือโทร ในการแจ้ง ข้อมูล ว่าเป็นข้อมูลผิดพลาดหรือว่าเป็นข้อมูลนี้ยังที่ ที่ที่มันเป็นความผิดทางทางทางราชการนะครับ เขาสิบ่ค่อยใช้มือถือครับส่วนมากถ้าเป็น เบอร์ก็จะเป็นเบอร์ ขึ้นต้นด้วยอาจจะเป็นประมาณศูนย์สองหรือว่าเป็น ศูนย์สี่ห้า ศูนย์สี่อย่างคือแถวทางภาคเฮาศูนย์สี่สาม ศูนย์สี่ห้า ศูนย์สี่หกเป็นซั่นนะครับ มันจะขึ้นแบบนั้นนะครับมันมันจะบ่มีครับที่ว่าจะมาขึ้น เป็นเบอร์โทรศัพท์มือถือศูนย์แปด ศูนย์เก้า ศูนย์เจ็ด ศูนย์หยังนี่ครับบ่บ่ค่อยมีกันครับถ้าถ้าเป็นหน่วยงานราชการเขาบ่เขาบ่ค่อยใช้เบอร์นี้แจ้งว่าคุณกระทำความผิด นะครับส่วนมากจะใช้เป็นเบอร์ในสำนักงานเลย นะครับ ในการแจ้งเพราะฉะนั้นนะครับพี่น้องถ้ามีสายแปลกๆเข้ามานะครับว่าสิเป็นการโทรมาบอกว่า คุณเป็น หนี้มองหันมองนี้ให้ชำระด่วนนะครับหรือว่าคุณ มีความผิดนะครับทางกองสืบสวน กองอิหยังก็แล้วแต่นะครับ ได้สืบมาว่าคุณมีความผิดทางนั้นทางนี้นะครับ โดยไปเฮ็ดแบบนั้นอย่าไปเชื่อครับถ้าเป็นมือถือห้ามเชื่อเด็ดขาดนะครับ สำคัญที่สุดฟังมันฟังซะก่อนนะครับฟังมันบอกมันซะก่อนนะครับว่ามันสิบอกอ่าไปแบบใดนะครับบ่ต้องไปโต้ตอบมันครับฟังซื่อๆนี่ครับ เดี๋ยวมันก็หยุดเอง นะครับแล้วค่อยเอาเบอร์มันนะไปค้นหาคือผม นะครับเฮาสิฮู้นะครับว่ามันเป็นตัวจริงหรือตัวปลอมนะครับบ่เสียครับบ่บ่บ่เสียว่ามันถ้าคุณไม่รับโทรศัพท์อ่าถ้าคุณไม่กดรับตอนนี้จะทำให้ อ่าคุณผิดกฎหมายคุณอันนั้นนี่บ่มีครับขอกฎหมายขอได้บ่มีดอกครับ ให้กดรับ อ่าว่ารับทางโทรศัพท์ทันทีทันใดนี่ แล้วผิดกฎหมายบ่มีครับ อย่าไปเชื่อครับ เดี๋ยวมันสิไปหลงกลมิจฉาชีพอย่าเด็ดขาดนะครับ ฟังมันนะครับแล้วก็ หรือบ่อยากฟังก็กดตัดทิ้งก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าบ่มั่นใจนะครับในตัวเจ้าของว่าโอ้มันสิเป็นเรื่องจริงบ่นะสมมุติว่าไปเป็นหนี้เขาอีหลีจังซี่เนาะนะครับไปเป็นหนี้เขาอีหลีก็ลองฟังเบิ่งซะก่อน นะครับแล้วเอาเบอร์ไปกดไปเบิ่งไหลเบิ่งซะก่อนนะครับว่ามันแม่นบ่นะครับ ก็จังโทรนำก้นก็ได้นะครับถ้ามั่นใจนะครับถ้าบ่มั่นใจก็ทิ่มไปนะครับบ่มีหยังนะครับ คืออย่างผมนี่แหละเนี่ยครับที่ว่าประสบการณ์สู่ฟังเลยว่าของวันที่หนึ่งมกราคมนะครับที่ว่ากสทชโทร นะครับมันเป็นมือถือนะครับผมบ่เชื่ออยู่แล้วนะครับบอกว่าเบอร์โทรศัพท์จะถูกตัดภายในสองชั่วโมง นะครับ อ่าจะคุณจะบ่สามารถเฮ็ดแอปพลิเคชันธนาคารอันนั้นอันนี้ได้นะครับเงินสิบ่สามารถเข้าบัญชีคุณได้สิบ่สามารถกดออกโอนนั้นผู้นั้นผู้นี้ได้ นะครับเป็นไปบ่ได้ครับ ถ้าผู้ที่เป็นไปได้คือธนาคารเท่านั้นนะครับ <laughs> จังสิจังสิธนาคารก็ต้องเป็นธนาคารอีหลีเด้อบ่แม่นมิจฉาชีพนะครับจังสิสามารถ อ่าแจ้งข้อมูลมาหาเรานะครับแล้วก็เขาสิแจ้งส่วนมากธนาคารมันสิบ่ค่อยโทรครับถ้ามันแจ้งมันจะแจ้งเป็นข้อความให้เบิ่งดีๆนะครับว่าข้อความนั้นมาจากไสนะครับต้นสังกัดหม้องใดนะครับต้องเบิ่งซะก่อนนะครับ แล้วก็ ดีที่สุดคือต้องโทรเข้าเบอร์ที่เราไปเปิดบัญชีนะครับเปิดเปิดเบิ่งเลยนะครับใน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 แอปเราก็ได้นะครับว่า เบอร์ธนาคารให้ติดต่อเบอร์ใดเบอร์ใดนะครับที่เป็นธนาคารที่เราฝากเงินนะครับมันจะได้จะบ่ได้บ่บ่ได้เสียรูปนะครับ ก็ต้องเบิ่งนะครับตรงนั้นดีกว่า นะครับ อ่าผมว่าสิว่าหยังเนาะถูกอย่างนั้น อ่าเรื่องผิดกฎหมายมันยังบ่มีหรอกนะครับ อย่าไปเชื่อเด็ดขาดนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ
เขียนก่อน
มันมาหลายแบบนะครับมีมาหลายแบบกูมื้อนี้นะครับฝากนะครับ ถ้าเกิดเราไปกดปึ๊บปั๊บเข้าไปนะครับเกิดมัน เอา ถ้าสมมุติว่ามันมันสร้างแอปอิหยังจักอย่างหนึ่งขึ้นมานะครับในการว่าถ้าคุณกดรับปึ๊บนะครับจะเฮ็ดให้คุณยอมรับ ในการถอนเงินไปให้ผู้นั้นผู้นี้นะครับมันมีครับ มันอาจจะเฮ็ด ลักษณะนั้นออกมานะครับ เพราะว่าเป็นหยังมันคือสิมีนะครับ ในเมื่อมีเบอร์โทรศัพท์เรานะครับมันต้องมันต้องมีข้อมูลของเรานะครับแล้วข้อมูลตัวนี้มันเอาไปยามใดเราบ่รู้จักนะครับ แล้วก็ในส่วนของข้อมูลตัวนี้นะครับที่มันมาเฮ็ดแบบนี้นะครับผิดนะครับ
คุณคุณนาคะ
ผิดนะครับ ผิดผิดข้อมูลนะครับ
คุณนาคะ คุณนาคะ
อะไร
ผู้สับเก็บ
ตาไลฟ์สดอยู่
ผู้สับเก็บ
ตาถ่ายทอดอยู่
ไปเล่นน้ำ
ไปเล่นน้ำ <laughs> ให้เล่นหรอ อ่ะเดี๋ยวไปสมีซะก่อนนะครับพอดีเล่นหน่อยออกมาเลย
ให้ยิ่งดี
ก็ จะประมาณนี้นะครับ
ให้ ให้ยิ่งเขียนอยู่
อืมเดี๋ยวสิบ่เรื่องกฎหมายว่าหั่น ผมบ่ฮอดอ๋องงครับบ่ค่อยมีสมาธิครับเดี๋ยวไว้ส่ำนี้ก่อนครับ